ครับวันนี้ผมมีมายากลไพ่อีกแบบหนึ่งนะครับ มาลองแสดงให้ดูนะครับ เกี่ยวกับไพ่สี่ใบกับการเปลี่ยนเบอร์ของไพ่นะครับ ลองมาดูนะครับ สังเกตดูไพ่ใบบนนะครับ ผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าผมจะใช้คิงดอกจิกมาเล่นนะครับ ทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะครับ ผมจะคว่ำคิงดอกจิกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนใบที่สองนะครับ ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ คือคิงดอกจิกเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้คิงดอกจิกใบที่สองนี้คว่ำไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนใบที่สามเป็นคิงดอกจิกนะครับ ใบสุดท้ายจะเป็น A จะมี A อยู่หนึ่งใบนะครับ ผมจะใช้คิงดอกจิกใบแรกสุดนะครับ ปิดไว้แบบนี้นะฮะ ก็จะกลายเป็น A นะครับ ดูคิงดอกจิกใบนี้นะครับ จับคว่ำนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ กลายเป็น A คิงดอกจิกใบสุดท้ายนะครับ จะเป็น A สี่ใบนะครับผม